เราได้พูดคุยกับท่านท่านนี้ฮะ อาจารย์มนชัย คงธนภักดีครับ Dinapoli Expert Thailand อยู่กับพวกเราครับ สวัสดีครับอาจารย์มนชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างอาจารย์ ช่วงที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ หุ้นวิ่งกัน หลายตัวเลย ก่อนที่จะมีการพักฐานกันฮะ
ครับก็ต้องเอ่อยอมรับนะครับในช่วงประมาณสักเดือนครึ่งถึงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อ การวิ่งของตลาด สินทรัพย์ทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับไม่ว่าเราจะดูเรื่องของตลาด Equity ทางฝั่งเอ่ออเมริกานะครับหรือว่าจะเป็นทองหรือว่าจะเป็น Bitcoin หรือจะเป็นสินทรัพย์อื่นถึงแม้ว่าเอ่อหุ้นของบ้านเราเนี่ยจะมีการ rebound ขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์เนื่องจากว่าลงมาก่อนหน้านั้น ถ้าเรามาแยกประเด็นสำคัญเนี่ยผมคิดว่าเราคงจับตามองสองอันก็คือหนึ่งเรื่องของเอ่อทางตัวทางทางเทคนิคแล้วกันนะฮะเราเคยพูดถึงเรื่องของเอ่อของตัว resistance ทางเทคนิคอยู่แล้วนะครับว่าเรามีตัวเลขของดาวโจนส์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ห้าสองห้าศูนย์ หรือว่า สี่ สี่เจ็ดสามสองร้อย นะครับตรงนี้ตอนนี้ สี่ห้าสองห้าศูนย์ เนี่ยได้ถูกแตะไปแล้วเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่สังเกตว่าถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูกราฟที่หกหรือเนี่ยฮะจะสังเกตว่าเอ่อมีการเทขายลงมาแล้วก็ไม่ผ่านแต่ผมคิดว่าอนุโลมว่าน่าจะมีการทำตัว retest กลับขึ้นไปแล้วผ่านได้แล้วคงจะวิ่งเข้าไปสู่ target ที่ สี่เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ ตรงนี้ซึ่งจะขึ้นประมาณสัก สามหรือ สี่เปอร์เซ็นต์ จากตรงนี้ขึ้นไปเช่นเดียวกับ เอส แอนด์ พี นะครับเราหลังจากที่เราผ่านจุดที่เป็น break high ก่อนหน้านั้นมาในช่วงปีที่แล้วเนี่ยนะก่อนก่อนที่ถูกเทขายเรื่องของ tariff เนี่ยเอ่อเราผ่านขึ้นมาแล้วเป้าหมายของโมเมนตัมของราคาเนี่ยยังคงอยู่ที่ หกพันหกร้อย อยู่ หกสี่แปดศูนย์ เนี่ยคงผ่านไปแล้วนะมีการแตะแล้วก็คงคงคิดว่าจะเคลียร์นะครับ NASDAQ เช่นเดียวกันก็ผ่านจุด all time high คงวิ่งเข้าสู่ สองหกหกร้อย นะครับตรงนี้สังเกตว่าเรามีจุดที่เป็น resistance สำคัญของ Dinapoli ที่เป็น resistance เนี่ยเราคง คงคิดว่าการ upside ของตลาดโลกเนี่ยของตลาด equity เนี่ยน่าจะอยู่จำกัดอยู่อยู่ในโซนที่จำกัดน่าจะขึ้นได้ประมาณสัก สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ จากตรงนี้นะดูจากบริบทนะฮะอีกอันหนึ่งก็คือใน medium term เนี่ยเราคงต้องจับตาดูแล้วว่าโมเมนตัมของตรงนี้จะผ่านไปได้หรือเปล่าโดยเฉพาะยิ่งดาวโจนส์เนี่ยเป็นการ test high แล้วไม่ผ่านในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโมเมนตัมที่จะเกิดขึ้นก็คือตอนนี้เอ่อหนึ่งเราเจอ profit taking แน่นอนจากการที่เอ่อ earning ของ คิว สอง ของตลาดเนี่ยได้ประกาศไปแล้วนะฮะคนก็คงจับตารอดูว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีตัวเลขที่ ซี พี ไอ นะฮะที่ ค่าเงินเฟ้อไม่เพิ่มมากนะแต่ปรากฏว่า พี พี ไอ เนี่ยกลับเพิ่มมากขึ้นก็เป็นตัวตัวสัญญาณตัว Data ทาง Economic ที่ขัดแย้งกันนะฮะก็เฟดคงคงต้องจับตาดูแต่ว่าประเด็นสำคัญเนี่ยผมว่าเฟดให้ความสำคัญเรื่องของ employment rate นะซึ่งจะมีการประกาศต่อไปว่าตัวเลขตรงนี้จะเป็นยังไงนะในในในอีกสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ที่ที่จะเกิดขึ้นตอนนี้ถึงแม้เราอยู่ในโซนที่เป็น
อืม
profit taking ผมคิดว่าเราคง ถือพอร์ตที่เป็น ในตลาด equity หรือสินทรัพย์อื่นๆได้นะโดยจากโมเมนตัมของราคาที่ผ่านมา แล้วก็ถึงแม้อยู่ใน profit ที่เป็น taking profit taking zone เนี่ยต่อให้จับตาดูว่าตัว เอส แอนด์ พี เนี่ยอย่า drop ต่ำกว่า หกหนึ่งสี่เจ็ด แล้วก็ NASDAQ อย่าลงกว่า support ที่ สอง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 เนี่ยตรงนี้นะครับ เราคิดว่าเราคงยังถือในตลาดที่เป็นตลาด equity ได้อยู่ลงการลงทุนตรงนี้นะฮะส่วน long term ก็แน่นอนหลังจาก เรื่องของ Fed decision ที่ประกาศในเดือน September ไปแล้วเนี่ยลองดูว่า tariff ตรงนี้จะมีผลต่อ inflation หรือเปล่า จะเป็น inflation แบบขึ้นไปครั้งเดียวตามที่ทุกคนคาดการณ์กัน หรือว่าจะเป็น inflation ที่สามารถจะเกิดที่จะผลักตัวขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนจะเป็นการบ้านของ Fed ในใน long term ซึ่งจะมี
อืม
ผลต่อการเรื่องของของตลาด equity แน่นอนนะครับ
ครับผมอ้าวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาไล่กันนะฮะว่าสินทรัพย์แต่ละอย่างเป็นอย่างไรบ้างครับ
นะฮะ
เราเริ่มกันตั้งแต่ตัวของอ่า
ครับ
bond price ครับ
ผมไผ่นะฮะเนื่องจากเรามี game plan ว่าเรายังคงถือสภาวะ ถือเข้าสภาวะถือนะของตลาด Equity อยู่ได้ เพราะว่าเนื่องจากบริบทของทางเทคนิคนะครับ ซึ่งต้องระมัดระวังเรื่องของเรื่องของ resistance ตรงนั้นกับเรื่องของโมเมนตัมของราคา และตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สอดคล้องว่าเฟดจะมีการลดดอกเบี้ย ถ้าเราเอา bond bond price มาดู สังเกตว่าถ้าเราเคยให้ดูว่าถ้าผ่านจุด เก้าห้า ไปโมเมนตัมของราคาของ bond price เนี่ยจะขึ้น ก็ซึ่ง bond yield จะลดลง ก็แสดงว่าถ้าทางเทคนิคสอดคล้องกับบริบทของ Economic Data ทางตลาด ผมคิดว่าเป็นไปได้ที่เฟดจะอ่าน Data ที่จะเกิดขึ้นแล้วมีโอกาสตัดสินใจพูดในทางเชิงบวก หรืออาจจะมีการลดดอกเบี้ยในเดือน September ตรงนี้นะฮะตัวเลข เก้าสิบห้า ยังเป็นตัว support ที่สำคัญ ถ้าตราบใดที่ bond price ยังอยู่ เก้าสิบห้า แสดงว่า มีโอกาสที่ bond yield จะลดลดค่าลงนะในในช่วงเดือน สอง เดือนที่จะถึงนี้ แล้วก็โมเมนตัมของราคาของตลาด Equity น่ายังคงยังส่งผลต่อ เพราะว่ามีการ break ทำ all time high แล้วก็ยืนอยู่ในโซนข้างบนอยู่นะแล้วก็คงยังถือได้ game plan ตรงนี้คือว่าถ้าลดต่ำ เก้าสิบห้า แสดงว่าบริบทของตลาดของ Economic Data นี่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งตรงนั้นเราจับตาดู แต่ตอนนี้ผมคิดว่าถ้าตาม game plan ของเราเนี่ยเราน่าจะดำรงสถานะซื้อหรือถืออยู่ได้นะครับ ในในตลาดตลาด
อืม
Equity ตรงนี้ครับ
ครับผมอ่ะไปดูในส่วนของ ค่าเงินครับค่าเงินดอลลาร์ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัว support สำคัญว่าเราเคยให้มุมมองแล้วว่าเราจะน่าอยู่ในโซนที่เป็น trading range นะครับของตัวเลขจากให้จับตาดูครั้งแรกตัว ซี พี ไอ ก็ประกาศมาว่าค่าเงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างจะลดลงนิดหน่อยนะจากตรงนั้นแต่ว่าตัวเลข
อืม
ซี พี ไอ ไอ้ พี พี ไอ ที่เกิดขึ้น แล้วก็ต่อไปตัวเลข จี ดี พี ที่จะประกาศนะแล้วตัวเลข พี ซี อี ในช่วงอีกสองสัปดาห์เนี่ยจะจะส่งผลยังไงนะแล้วก็เฟดจะดูว่า employment rate เนี่ยที่จะประกาศออกมาเนี่ยเป็นไง แล้วก็คง make decision ผมคิดว่าดอลลาร์เนี่ยน่าจะคงอยู่ในภาวะที่อยู่ในโซนที่มัน เก้าสิบหก ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับคงออกลักษณะเป็น trading range ไม่มีนัยสำคัญ แต่ว่าถ้าตัวเลขออกมาทางเศรษฐกิจออกมาเชิงลักษณะว่ามีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยแน่นอน ผมคิดว่า ดอลลาร์น่าจะลงมาแตะที่ เก้าสิบหก อาจจะเบรกลงไป ซึ่งจะส่งผล positive ในเชิงตลาด emerging market เพราะว่าค่าดอลลาร์จะค่าลงเงิน flow จะกลับเข้ามาในตลาดที่เป็นตลาดบ้านเรา
อืม
นะครับ ตรงนี้
ครับ
คงจะตรงนี้ได้เป็นช่วยตัว support ว่าเราตัดสินใจที่จะลดพอร์ตหรือเพิ่มพอร์ต หรือตัดสินใจจะ take take profit หรือว่าลงมาซื้อข้างล่างในตลาดบ้านเราอีกทีหนึ่งนะครับ
อืมฮึอ่ะพอจุดจุดเรื่องของค่าเงินเนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่าพอดอลลาร์ถ้าสมมุติว่าอ่อนค่านะครับมันก็จะไปตีทำให้สินทรัพย์อื่นเขาขึ้นนะครับ อ่ะนี่ก็คือตัวของดอลลาร์ยังยังคงอ่าออกด้านข้างใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
คิดว่าจากทางตลาดเรื่องของบริบทนะเรื่องของ Economic Data ซึ่งคลุมเครือไม่แน่นอน ผมคิดว่าคงไม่ยังไม่มีคน take position ในเชิงที่ลักษณะจะเบรกขึ้นไป หนึ่งร้อยหนึ่ง หรือว่าต่ำกว่าเก้าสิบหกคิดว่าเราจะมีตัวเลขของอะไรฮะ จี ดี พี ที่ประกาศ พี ซี อี และ Employment ผมคิดว่าช่วงระหว่างนั้นนะ
อืม
Data ที่ประกาศออกมาแต่ละครั้งเนี่ยจะส่งผลการการเคลื่อนไหวของของดอลลาร์ในเชิงทิศทางเป็นขึ้นไปหรือลงนะครับ หลังจากนั้นเราคงดูว่าเฟดจะพูดยังไง แล้วก็จุดเบรกคงน่าจะเป็นจุดที่โซนเดียวกันที่ใน timing เดียวกันที่เฟดประกาศเรื่องของการลดหรือลดดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับ
ครับอ่ะไปดูทองครับ
แต่นี้ทองเนี่ยส่งแน่นอน dollar index เนี่ยส่งผลกับทองสังเกตว่ารูปแบบราคาก็เช่นเดียวกันเนื่องจาก dollar index อยู่ในโซนที่อยู่ข้างล่างแล้วเป็น sideway ทองก็เช่นเดียวกันอยู่ในโซนที่เป็นข้างบนแล้วเป็น sideway ซึ่งประกอบตรงนี้เราให้ดูมาตั้งแต่ช่วงเดือนเมษแล้วมันไม่ไปไหนเลยนะสังเกตว่าวิ่งขึ้นไปแล้วก็เบรกแล้วก็ ก็ก็ ย้อนกลับมานะแต่ละครั้งพอวิ่งลงไปก็กลับขึ้นมาการเทรดตรงนี้ผมสังเกตดูมีคนมาถามผมว่าจะเทรดยังไงตรงนี้คือจริงๆแล้วมันเทรดยากถ้าเราใช้รูปแบบของ indicator ที่เป็น lagging indicator นะฮะแล้วมันแทบเทรดไปได้แต่ว่าเราคงระมัดระวังว่าถ้ามีการพลิกผันในเรื่องของ economic data หรือว่าของ dollar index โดยเฉพาะยิ่งถ้าดอลลาร์เบรกหนึ่งร้อยหนึ่งขึ้นไปผมว่าทองน่าจะถูกเทขายอย่างแรงเลยเพราะว่า
อืม
เกิด ผิดผิดคาดจากคนจากตลาดที่เกิดขึ้นนะฮะจากการคาดหวังของตลาดเราคงต้องดูแล้วไอ้ wave ที่เราเคยมองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันน่าจะ trigger จากถ้า dollar index เกินหนึ่งร้อยหนึ่งแต่ว่าถ้าดอลลาร์ต่ำกว่าเก้าสิบหกลงไปทะลุเนี่ยบริบทของ economic data กับเรื่องของเฟดเรื่องของดอลลาร์เนี่ยจะส่งผลให้ทองวิ่งขึ้นไปที่ สี่เจ็ดสี่สาม แต่นี้เราจะเทรดยังไงเรามาดูที่กราฟ สี่จุดหนึ่ง ตรงนี้ฮะ ผมคิดว่าคงอยู่อีกนานประมาณสักอย่างน้อยคือประมาณเดือนหรือสองเดือนถึงเดือน September เลยสังเกตว่ามันเทรดไม่ได้ถ้าเราไม่ drop time frame กลับเข้ามาในสี่ชั่วโมง และหาจังหวะการซื้อขายสังเกตว่าถ้าเราบอกว่าเราจะเทรดตามโมเมนตัมของราคาเทรดขึ้นไปตอนที่เบรกสามสามหกสี่ขึ้นไปสามสี่ห้าหนึ่งขึ้นไปเบรกขึ้นไปนะฮะมันก็คงไปขึ้นไปแป๊บหนึ่งก็เทขายลงมา
อืม
break low อีกละนะฮะวิธีการอย่างเดียวคงต้องใช้ leading indicator อย่าง Dinapoli ที่เป็น support resistance แล้วก็คำนวณราคาซื้อขายตามจุดที่เราคำนวณได้ถ้าใช้ indicator ที่มัน lagging อย่างเอ่อเอ่อ moving average หรืออะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเทรดยากคนเราคงใช้ price pattern ประกอบกับ support resistance ที่เราคำนวณได้นะครับ นั่น
อืมครับผมอ่ะตกลงว่าถ้าจะเทรด คือปกติก็ sideway แหละสำหรับทองคำที่อาจารย์มองนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเทรดก็ drop มาหน่อยสัก สี่ ชั่วโมง แล้วก็เทรดด้วยเขาเรียก
ครับ
leading indicator ถูกไหม ก็คือตัวของ Dinapoli นั่นแหละ
เพราะไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีโอกาสทำกำไรนะฮะครับ
แนวรับแนวต้านอยู่จุดไหนยังไงฮะ เนี่ยสายเทรดเนี่ยเอาแนวรับแนวต้านหน่อยอาจารย์
เอ่อตรงนี้นะครับคงต้อง drop ลงไปอีกนะฮะแล้วก็คงคำนวณ Dinapoli Support Resistance โดยใช้หลักการของ Fibonacci Expansion กับ Retracement ประกอบกันนะครับการไปเทรดโดยใช้ lagging indicator ใช้ moving average หรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี ต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันจะไม่ทันการ คือมันตัดปุ๊บเนี่ยมันขึ้นไปเข้าไปซื้อตามนะฮะหรือว่าใช้โปรแกรมเทรดที่ใช้เป็น lagging indicator จะสัญญาณ signal เนี่ยพอขึ้นไปซื้อปุ๊บโดนเทขายลงมาละ มันไม่เหมาะสมในการเทรดตรงนี้ เราคงต้องดูว่าเป็นรูปแบบของ sideway ตรงนี้ สังเกตรูปแบบราคาเราก็คงทราบแล้วว่ามันกินเวลาตั้งแต่เดือนเมษไปถึงตรงนี้ สาม เดือนแล้วคงเทรดไม่ได้ แล้วก็drop time frame เข้าไป แล้วก็หา support resistance ก็คงมานั่งลากราคากันนะว่าตรงนี้จะเป็นยังไง แล้วก็อ่าน economic data กับตัวเลขของการเคลื่อนไหวของ flow ของดอลลาร์ที่จะเกิดขึ้นนะฮะผมคิดว่าน่าจะช่วยในการเทรด
ครับ
แต่ว่าคนที่ต้องการเทรด long term เนี่ยเอ่อจะซื้อตรงนี้ผมคิดว่าลำบากคงต้องดูว่ามันต้องดอลลาร์ต้องผ่าน หนึ่งร้อยหนึ่ง จริงๆ ถึงจะผ่านตัวเลขที่เป็น high เดิมของทองได้นะ
อ๋อ
รอกับว่าให้มันเคลียร์สัญญาณ ของ economic data การผ่านดอลลาร์มีโมเมนตัมต่อเนื่องหรือไม่ หรือว่าถ้าเกิด ผิดคาดดอลลาร์เกิด แข็งค่าร้อยหนึ่งขึ้นไปเนี่ยมันจะเทขายลงมาที่ข้างล่าง แล้วลงไปรับตัวที่เป็นโซนข้างล่างกลับจะดีกว่า แล้วก็ถือเป็น long term จะได้อย่างน้อยประมาณสี่หรือห้าร้อยเหรียญของของการเทรดทองตรงนี้ เพราะตรงนี้มันอยู่ประมาณไม่กี่เหรียญเท่านั้นเองใช่ไหมร้อยสองร้อยเหรียญหรือบางทีวันหนึ่งประมาณบวกลบประมาณห้าสิบถึงเจ็ดสิบเหรียญมันก็คงคงต้องใช้วิธีการเทรดระยะสั้นเป็นตัวประกอบ
ครับ ครับอ่ะพยายามจะถามอาจารย์เพื่อให้ดูสี่ชั่วโมงแต่ว่ามันมันมันเร็วไปอ่ะนะฮะในมุมของอาจารย์ก็ใช้วิธีการก็ขึ้นขายก็ลงซื้อตามที่อาจารย์บอกนั่นแหละนะครับ อ่ะไปดูต่อในตัวของดาวโจนส์อ่ะนี่แหละที่มันวิ่งขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาเชิญครับ
จาก กราฟที่หนึ่งรูปที่หนึ่งที่ผมให้ไว้ว่าสองสี่ห้าสองศูนย์สามจะสี่ห้าสองร้อยเนี่ยประมาณสังเกตว่ามันขึ้นไปสี่ห้าสองศูนย์สามแล้วเทขายสังเกตรูปแบบของแท่งเทียนหรือว่า bar chart ตรงนี้สังเกตว่าเป็นการทะลุ high แล้วเทขายปิดราคาต่ำแน่นอนมันเป็น
อืม
resistance เป็นการเทขายตรงนี้สิ่งที่คาดหวังจริงๆว่าเราคาดการณ์ว่านะครับโมเมนตัมของราคาจะอยู่นะตอนนี้ดาวโจนส์เนี่ย play catch up กับตลาดของ NASDAQ ของ เอส แอนด์ พี ก่อนหน้านั้นมา ถ้าสามารถในเทรดประมาณ week หรือสอง week เนี่ยสามารถ flip กลับขึ้นไปแล้วก็ เกินในตรงแท่งเทียนตรงนี้ขึ้นไปได้นะฮะที่เกินสี่ สี่ห้าสองศูนย์สามแล้วมีโมเมนตัมต่อสังเกตว่าเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งคือ ของตลาดของ NASDAQ กับเอ่อ เอส แอนด์ พี นะหุ้นที่เกี่ยวพันในใน sector ตรงนั้นเนี่ยจะเริ่มเคลื่อนไหวช้า เพราะว่าไปอยู่โซนที่เป็น resistance ขึ้นไปก่อนหน้านั้น ปรากฏว่าเอ่อถ้าเกิดตรงนี้ได้โมเมนตัมของที่เป็น portfolio ที่เป็น core นะครับเป็นอุตสาหกรรมเก่าๆเนี่ยน่าจะมีโมเมนตัมที่ดีนะแล้วก็ไปเกิดการ rotation จาก tech เนี่ยมาสู้ portfolio ที่เป็น core ซึ่งผมคิดว่าจะส่งผลดีต่อตลาดบ้านเรานะฮะโมเมนตัมตรงนี้จะขึ้นไปได้ไกลถึงประมาณ
อืม
สี่เจ็ดสามเก้าเก้า หรือ สี่เจ็ดสี่ศูนย์ แล้วกันนะซึ่งจะมีโอกาสประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์จากตรงนี้เป็นต้นไปซึ่งจากตรงนี้เราคาดการณ์ได้ว่าหุ้นของบ้านเราน่าจะทรงตัวตรงนี้ แล้วอาจจะขึ้นไป test ประมาณใกล้ๆ พันสามร้อย ได้จากโมเมนตัมของดาวโจนส์ที่สามารถกลืนแท่งราคาตรงนี้ไปได้นะครับ
อืม
ประกอบกับตัวเราตัวเลขตัวเลขทางทาง economic data ที่ประกาศเป็นช่วงๆต่อไปนี้ด้วยนะครับ แล้วมันจะ support บริบทของโมเมนตัมของราคาด้วยนะครับ
ครับผมอ่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยครับ
เอส แอนด์ พี สังเกตว่า break high แล้วขึ้นมาก่อนก่อนดาวโจนส์ละนะครับ ก็คือจุดที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาเราอยู่ภาวะที่เป็น stagflation นะครับหุ้น portfolio ที่จะ outperform ได้ก็คือหุ้นเดียวหุ้นเป็นเทคโนโลยีที่มี growth ของตลาด สังเกตว่าหุ้นที่เป็น core portfolio เนี่ยมันจะไม่ไม่ outperform เพราะว่ามันไม่ไม่มีการเติบโต ฉะนั้นราคาของ เอส แอนด์ พี เนี่ยกับตลาดของ NASDAQ ที่สังเกตจะมีกราฟนะมันจะขึ้นมาก่อนนั้น แล้วก็เบรกขึ้นมา high โมเมนตัมยังคงดีอยู่ มีการ test ส่งมาจุดที่เป็น break high ที่ หกหนึ่งสี่เจ็ด แต่ปรากฏว่าแล้ว rebound ขึ้นมา ตรงเนี้ยวิธีการเทรดก็คือ ผมคิดว่าเราน่าจะเห็นโมเมนตัมต่อเนื่องจากบริบทของตลาดที่เราอ่านตรงนี้เนี่ยนะฮะแล้ว September มี expectation ที่จะลดดอกเบี้ยโมเมนตัมของดาวของ เอส แอนด์ พี น่าจะขึ้นไปถึง test ประมาณใกล้ๆหกพันหกร้อยนะฮะตรงนี้วิธีการเทรดน่าจะเป็น trading range แหละ แล้วก็ออกขึ้นไปแบบเนิบๆ ไม่น่าจะมีโมเมนตัมมากนั้น แต่ว่าวิธีการก็คือในโซนหนึ่งที่ผมบอกเนี่ยเราให้เอา trailing stop ของเราที่ หกหนึ่งสี่ศูนย์ อย่าให้ต่ำกว่า
อืม
ถ้าต่ำกว่าบริบทน่าจะมีการบอกอะไรบางอย่างว่ามีการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมของราคาและตลาดจะเปลี่ยนนะครับวิธีการเทรดเราก็คงถือไป แต่หลังจากเบรก หกพันหกร้อย เนี่ยน่าจะเป็นการเบรกจังหวะเดียวกับการที่เฟดประกาศว่าจะลดดอกเบี้ยนะขึ้นไปโซนสองเนี่ยหลังจากโมเมนตัมขึ้นตรงนี้ผ่านไปโซนสองเราให้เลื่อน trailing stop เรามาอยู่ที่ หกพันหกร้อย แทน
อืม
ก็ carry ถือไปยาวๆเลยนะครับ
ครับ
จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบริบท ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็น long term game plan ที่ดีในการที่จะถือ portfolio ของของ equity และผมคิดว่าน่าจะสัมพันธ์กับตลาดบ้านเราในรูปที่ เจ็ด นี้ด้วยนะครับ
อ่ะนะฮะคือไม่น่ากลัวนะเท่าที่ฟังมาจากการขึ้นของตลาดหุ้นเนี่ยมันดูเหมือนอาจารย์มองภาพว่ามันมีโมเมนตัมพอสมควรอยู่เหมือนกัน
ครับ
เชิญฮะ
เอ่อจับตาดูตรงนี้นะครับบทที่เอ่อกราฟที่เจ็ดเดี๋ยวเราเคยพูดลงว่าว่าเราหน้าหลังจากเบรกที่เอ่อสองหนึ่งสองสามศูนย์เนี่ย ปรากฏว่ามีการเทขายลงมาทะลุต่ำกว่า แล้วหลังจากนั้นขึ้นมา ผมก็พูดว่า ถ้าขึ้นมาได้ รูปแบบโมเมนตัมได้เสียแล้ว เราน่าจะสู่เข้าโซนเป็น trading range แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ มีการเคลื่อนไหวบวกลบกันสลับไปในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาสังเกตวันนี้ตอนเช้าก็ลบมา แปด แล้วตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจะตีกลับเป็นบวกสังเกตว่ามันคงขึ้นไปลักษณะ test ประมาณเอ่อพันสามร้อยถึงพันสามร้อยสามสิบซึ่งผมคำนวณแล้วจากจุดปัจจุบัน เอส แอนด์ พี เนี่ยขึ้นไปถึง หกพันหกร้อย เนี่ยจะบวกประมาณ สองหรือ สามเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ก็เช่นเดียวกันบวก สอง สองเปอร์เซ็นต์ในช่วงที่ ของตลาดบ้านเราถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ตรงนี้ ผมคิดว่า ratio ของการเคลื่อนไหวของโมเมนตัมของเปอร์เซ็นต์ gain ของในตลาดอยู่ที่ต่างประเทศกับบ้านเรานะน่าจะคงสอดคล้องกัน เรามีโอกาสที่จะเพชร พันสาม พันสามร้อยสามสิบ ตามจังหวะของ Economic Data ที่จะประกาศ แล้วก็โมเมนตัมของ เอส แอนด์ พี แล้วดาวโจนส์โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเบรกคือ สองสี่สอง สี่สองห้าศูนย์ ตรงนี้ที่เราประกาศเราพูดต่อหน้านี้นะครับ เราน่าจะมีโมเมนตัมของดาวโจนส์ขึ้นมา แล้วเทคโนโลยีหุ้นเนี่ยจะถูกเทขายลงมาแล้วมา support ที่จะเป็นตลาดที่เป็น core portfolio แต่ว่ากรณีพลิกผันนะตัวเลขตรงนี้เราให้ดู หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองสามศูนย์ อย่าให้ต่ำกว่าตรงนี้ ถ้าต่ำตรงนี้แสดงว่าบริบทของตัวเลขทางเศรษฐกิจเปลี่ยน expectation ของตลาดเปลี่ยน แล้วเราคงยังน่าจะถือได้ เช่นเดียวกันถ้าเบรกหนึ่งสามสามศูนย์ เอส แอนด์ พี น่าจะเบรกหกพันหกร้อย เราก็เอา trailing stop ย้อนขึ้นไปที่ หนึ่งสามสาม หนึ่งพันสามร้อยสาม สามร้อยสามสิบ เนี่ยเป็นตัวบาท แล้วก็ถือหุ้น portfolio ของของไทยระยะยาว แล้วคงคาดหวังไป test ที่พันหนึ่งสี่ห้าศูนย์ถึงพันห้าร้อยตรงนี้นะครับ เป็นการวาง long long term game plan เราว่าถือระยะยาวได้ แต่ว่าตรงนี้ให้ดูว่า risk ของเราอยู่ที่ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งสองสามศูนย์ อย่าให้ต่ำกว่า ถ้าต่ำกว่ามีการเปลี่ยนแปลงบริบทของตลาด
นะ
ประกอบ
ครับเนี่ยถามอาจารย์อะจุดเนี้ยเนี่ยเนี่ยประมาณเราอยู่ประมาณสักหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบกว่าๆเงี้ย
นะ
เข้าดีไหมฮะ
เอ่อถ้าตรงนี้นะครับหุ้นหลายตัวเนี่ยประกาศงบออกมาเรียบร้อยแล้วผมคิดว่าคนที่จะถือเป็น portfolio ที่จะได้ dividend ก็คงถือต่อไป แล้วก็รอจังหวะกลับเข้ามาซื้อปกติเนี่ยวิธีการเทรดที่ดีที่สุดก็คือเราอย่าไปซื้อตามไล่ของ เอ่อโมเมนตัมของราคา
อืม
รอจังหวะย่อกลับเข้ามานะก็ไปดูหุ้นแต่ละตัวแล้วก็จังหวะเข้ามาซื้อนะเดี๋ยวเพื่ออย่างยิ่งเราเอาตัวเซ็ตเป็นตัวประกอบว่าอย่าให้ต่ำกว่า หนึ่งสองสามศูนย์ แล้วก็คงไปคัดเลือกหุ้นที่ outperform ในประกาศช่วง quarter สองที่ที่ที่ผ่านมาตรงนี้ เช่นเดียวกับในหุ้นตลาดอเมริกาเช่นเดียวกัน แต่หุ้นเทคโนโลยีที่ outperform ก็รอจังหวะเข้าไปซื้อ แต่ว่าหุ้นที่ประกาศออกมาแล้วไม่ดีนะครับ เราคงต้องหลีกเลี่ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไม่มี dividend ประกอบ
ครับครับเอาละวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ